อ่าสวัสดีครับพบพ้อยามแลงอีกแล้วพี่น้อง อาหารเมนูเด็ดครับนี่สัตว์ปีกนะครับมื้อนี้ สัตว์ปีกบ่แม่นไก่บ่แม่นนกบ่แม่นเป็ดเด้อครับนี่ตั๊กแตนครับนี่ ปาตังก้า
ไปก้านมา
อ๋อ แบงปาตังก้า
เรื่องเดียว
ตั๊กแตนเลี้ยงนี่แหละครับนี่เว้าตรงๆเลยครับนี่ ซื้อมาครับนี่ ทั้งซื้อทั้งแจกทั้งแถมครับนี่ ห้าห้าสิบบาททั้งเด้นี่
โอ้ยกิน กินบ่ได้วะเขากินบ่ได้
มาเออมันยังบ่สุกก็กินไปแล้วเอ้
บ่แล้วเขาเป็นโรคเกาต์เขาห้ามกินสัตว์ปีก
โอ้โอ้ยมาคนละอย่างบ่ครับ อันนี้มันปีกคนละอย่างโอ้ปีกได้บัดนี้มันก็ซะบ่ตายซะ
มันกินบ่ได้ยังวะ
โอ้ยตายห่าตายห่าหม้อก็เลยจังเว้าคักปะหัน
ห้ามกินสัตว์ปีกเดี๋ยวเลย
เอาไปทอดเท่าเด้อสั่นเขาบ่กินก็ดีก็ได้
โอ้ยบ่กินไปสิไปทอดหัวมันเนาะ
<laughs> ทอดแน่
บ่ได้อยากไปกินแล้ว
ทอดแน่
บ่ได้อยากก็ทอดกินเองกว่า
โอ้ยทอดแน่เอามาแล้วพุ่นเจ้าของตั๊กแตนมาแล้วพี่น้องพุ่น
เอาหญ้าไปให้ตั๊กแตน
เออได้การเลยหัวหน้าค่อยความจมเนี่ยเนี่ย
นี่คุกมาแล้ว
ตั๊กแตนเฮีย นี่น่ะ รู้ไหม อ้าว
เอาคืนนะตั๊กแตนมันตายแล้ว
เออตั๊กแตนเหงาบัดนี้เอาคืนนะ
อืมมันเป็นโรคใช่บ่
อืมนี่แหละ
ตั๊กแตนเป็นโรคนี่เหงาปานนี้
อืม
โอ้ขังไว้นะ
เอาไปเกี่ยวหญ้ามาเอาหัวหน้านี่
ครับ
อันหญ้าหันเนี่ยอันเฮอตั๊กแตนกิน
ในหญ้าแหละเบิ่งรถ
ไปเบิ่งดูอันหญ้าเหล่านี่พี่น้องเนี่ย อ้าโถ
คือบ่ทอดแต่ลูกพี่
กำลังกำลังทอด
ทอด
อ้าโถหญ้านี่กินหมดเลยอ่ะนี่มื้อเดียวนี่
โอ้ยทอดแต่ไปโผล่มือ
แม่นบ่ เออ
เออแดงเลยครับว่า
อ่าเดี๋ยวหัวหน้าปอไปจัดการทอดบัดนี้
ตายหมดหรือบ่
อ่าทอดตั๊กแตนพี่น้องทอดตั๊กแตนปาตังก้าครับบัดนี้ บ่มีปัญหาปะ นี่ คราวเดียวก็สุกเลยพี่น้องคราวเดียวคราวเดียว อันนี้สั่นอะไร
เอาเอาเอาหันมา
อัน
อาจารย์มาทอดไปที่ละ
สุกไปปะฮะเนาะ
เออทอดไปที่ละสั้นนี้น้ำมันเดือดเลย จะน้อยก็ดอก
เอาจานเอาถ้วยเอาถ้วยนี่เนาะ
เออเอาเอาจะน้อยก็ดอกจะน้อยก็เนาะ
อืมเอามันแห้งได้ก็ได้ทีแล้วแต่หัวหน้า
นั่นแล้วจะโอ้มึงอยู่เนาะ
ปาตังก้าพี่น้อง
อืมก็ต้องโกน จะถึงไม่มีเจ็บ
เราก็มาซีมมันก่อนบ่ว่ามันสุกบ่สุกก็ได้ บัดแล้วเขาจังเอาอันนั้นเสื้อบัดนี้
อืม
อันปรุงเครื่องปรุงยักเอาแต่เสื้อกันเนาะ เอ็ดจวดๆอีกจะบาท
คุกเตือน บ่ได้หรอกเขามีแต่เอาตะเกียบกับอันอันนั้นเสือแล้วก็แล้ว
ฮะ คุกซะทางน้องก็ได้เลยเนาะ
อืม คุกเสือกล้วยดูตะเกียบกับอันเกียร์สักน้อยของตัวสักน้อยแล้วก็
เนาะคนบางคนมาแล้วก็ได้เนาะมันได้เฮ็ดแซ่บหลายเนาะมันงามเนาะ
อืม ลองมาดูนี่
ฮะ
น้อย
ฮะ
ลองมาดูมันแห้งหรอ
ลองสิเลย
เออโอ้นี่เด้ ดูสิเลย
ยังยังบ่แห้งดอกครับนี่
ยังหรอ ยังหรอ
อืมเดี๋ยวตึงๆอยู่ตัวค่อยกิน นางยังนะ มันเลี้ยงซื่อๆ
ได้สัญญาณมันไหม
อืม โอ้ยอยู่พี่
เหนียวบ่ดู บ่ได้ เสียงบ่ได้
ตามดีให้มันเหงากันพี่น้องไอ้ตั๊กแตนเฮาบ่ได้เด้แบบนี้
ล้างๆสิ่งเสื้อทุ่งมัน
ยังเนาะ
เออแล้วไปอันเสื้อตู้บัดนี้
อืมเสื้อตู้ซองฟิตไว้จักชั่วโมงเนาะรับประกันแข่งกันเด้อ อันนี้ก็เดี๋ยวว่า ลองเบิ่งว่าเขาบ่เคยเฮ็ดเลยเนาะ
ครับ
ทอดอยู่ทอดแต่ตัวตายเนาะ
อืม
เสื้อขวดไว้เนาะแสวงเอามาพัน มีแต่ตัวตายเนาะ
อืม
เสื้อขวดเรียบร้อยแล้วนะนะปิดขวด อืมได้การพี่น้อง ขนาด เอาจนกรอบไปแล้วคนใด
แห่งพันยานมันไหม
อืมเอาซ้ำไปแล้วค่อยๆไป แต่มันยุงขนาดแล้วตอนนี้
อืม
มาซิมดูมาซิมดู
ห้าวเลย
นะมันเบิ่งว่ามันห้าวมาห้าวซิมดูตั๊กแตนน่ะ
ตั้งแต่
อืมของแท้ได้หั่น
โอ้เอาเลย
เอาเฮ้ยพันซิมดู
ก็มันจะเลยรอ
อืม
บุ่มเคี้ยวครับ
อ๋อ
เด้อ
โอ้โอ้ได้รถมันมันมันไหม้เลย
อืม
โอ้ข้างหน้าข้างหน้า
ได้แล้วเนาะ
ได้รถ
อืมมันจังบ่บ่เฮิง
ได้ได้ เอาแล้วเอาแล้ว
อืม อืม
ต้องมีแนวตองหน่อยเนาะ
อันนี้
เออตักสิแนวตอง
อืม ดิ ไก่ซื้อหม้อไปก็ได้ไก่ซื้อก็ได้นะหม้อน่ะหม้อแกงก็ได้ เพิ่มน้ำมันน้ำมันนี่ออกมานี่
เออเพิ่มมันน้อยก่อนมีจังอาหาร
อืมครับครับพี่น้อย
ข้างอันข้อจับมานี่ข้างไว้จนมันนั่นจะขี้ย่อนี่บ่ได้ข้างใส่น้ำใส่เกลือ
บ่แล้วข้างละล้านนี่แหละ มื้อเช้านี่เนาะจำมาเจ็ดโมงนี้
เสื้อคนละ
ปากหม้อนะหัวหน้า
อันนี้ถ้วยเจอนี่
ถ้วยสั่งวางรถถ้วยน้ำมันนั่นแหละ เอาปันเพิ่มน้ำมันเข้าไปอีกบาทนี่พี่น้องเอ้ย
สาลีเนาะคนเนาะ
เอาทอดตักแตนยังบ่พอมีการตำอีกพี่น้องบาทนี่ไปเอาไปแก้มรถ มันได้แล้วรสชาติน่ะแบง นัวๆแล้วรสเนาะ เอาตามอายุครับหัวหน้านี่ ฮะ
เออ
เอาตามอายุเอามาเผ็ด
เออ
บ่แม่นเจ้าบ่ได้เมียแต่เมื่อคืนนี่หรอ
แมน
<laughs>
ครับเมื่อคืนนี้ว่ะ
ค่ำมาเจ้าเลยขึ้นฮอดค่อยหรอ
เออมาอีก
อืมเรามาอีก
มาอีกบ้านนี่
เออ ค่อย
ไปอีกบ้านบ้าน
ว่าแต่แสวงขึ้นฮอดค่อยผู้เดียวเจ้าก็ขึ้นฮอดค่อยคือกันเนาะอ้ายเนาะเอ้ย จะได้เกลือ เออมันมีอยู่บ้าน
อัน
อืมอันนั้นโหยช่วยแล้วก็แล้วแหละเนาะ
เอาพวกไปคนละเลนเลยเด้อ
รสดีช่วยแล้วก็แล้วแหละ เอาตำเข้าไปหัวหน้ามักแตงซ่องหน่วยครับนี่พี่น้อง นะ ทางด้านนี้ก็ทุกเมื่อระบาดนี่เนาะหัวหน้าเนาะ
อืมเมื่อกี้ไม่รู้มันพอรออันนี้
เฮ้ยเอารถแล้วเจ้าก็ได้ซิมรู้บ่ อืม คักมันวะ คักรถแหละขมิ้นแล้วคักรถ อันนี้เขาตัวนี้เขาก็ปลาไว้มันสนิทน้ำมันจะน้อยแล้วจังเอา ไปแหละ คุ้มค่าอยู่ได้พี่น้องเนี่ยร้อยนึงครับนี่ ซื้อพันเนาะเฮาห้าบ่เป็นโอ้มันโอ้ได้การอยู่เลยเนาะไล่คืบเนาะไอ้ปอเนาะ
อยู่
คุ้มค่าอยู่เลย ก็แม่กิโลก็จักเพิ่นเป็นเพื่อเด้อพี่น้องเด้อ คำจักจั่นนี่คำบ่สู้อันนี้เนาะ
เออก็บ่เลยเฮ้ย
คนละอย่างเลยเนาะ
อืม เอาเนาะเอาเอา
นี่มันแน่น
เอา
เอาแล้วแหละพูดได้เอาแล้วแหละ
เดี๋ยว
เอาเอา
ย่านมันครบเหมือนไหมเนาะ
อืมเอากินทำนี้แล้วมันต้องหยาบแด้ตามดีมันจังนานเมด <laughs> เอาฟ้าเอามาแต่คือบ่ไว้พุ่นเลยครับ
อันโอ้ย
เออไว้พุ่นเลยแจเล่นเลย
เลย
เออโอ้บ่ปานนั้น
น้องรถไกลเนาะ
โอ้ผู้ค่อยน่ะในการ บ่ได้เมียแต่เมื่อคืนนี่วะนี่นะ
นอน
นั่งอยู่ห้องเก่านี่อีกเนี่ย <laughs> โอ้ยโพดแล้วกินข้าวพร้อมนอนนำเนาะ
เดี๋ยวเขานอนกลับอีก
อืมคักๆๆพี่น้องเอ้ยส้มลมนี่เว้านัวโฮมม่วนกันแหละพี่น้องบ่มีแต่เบิ่งอันถ่ายครับพี่น้องเบิ่งนะครับนี่มีแต่ความม่วนความซื่นนี่ครับนี่ แม่เราเคยซอยสาเบิ่งตรงนี้เนาะ <laughs> ละเอียดขนาดเดียวพุ่นอ่ะโอ้ย พุ่นอ่ะแม่ มะนาวหน่วยเดียวพออยู่เนาะ
โย พอแล้วเนาะ
อืม
อัน มะเขือเนี่ยพร้อมตัว
ใส่มะเขือเทศเข้าไปเนาะ
เออสมะเขือเทศเนี่ย
อืม ตำดีมีมะขามเปียกไปแล้วเนาะครับตำมะแตง
เออพอแล้ว
อ๋อมันยังบ่เปียกตอนนี้ <laughs> ฮะเดี๋ยวจะมาเบิ่งตอนพันตำแล้วมันเป็นตาแซ่บผมบ่ อัน
เอาห้ามเสื้ออันนี้น้อย
เอาหัวหน้ายังบ่ได้เปิดดอกผงชูรสกันเลย เคี่ยวกัดเลยเนาะ
ห่วย มากินก่อนเนาะจิ้มก่อนเนาะ
กินก่อนกินก่อน
อ๋อปาดทุด พอแล้วพอแล้วหัวหน้ามันผมจนบ่มีจักเส้นแล้วนี่น่ะ
โอ้ยแต่มันแยกอัน ไม่ได้อันนี้
อืม เอามันยั่วๆซะวะ
ไม่ได้ไม่ได้
เอามายั่วก่อนนี่นะจะไปไปเอามาเฮ้อเอ้ยหัวหน้านี่
โยกเหรอ เอา
ปลาแดกบ่ต้องใส่ก็ได้นะมันแซ่บอยู่แล้วน่ะ <laughs> เอาปลาแดกกับพันก่อนพี่น้อง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มา
ขัวก็อนาถาเอา
มา
เขย่าก่อนกินเอา มัดเหมือง อืม พอคุณได้ อืม โคเลโคเลมันก่อน
อันนี้ตำได้บ้านนี่
เสียเสียไรเด้อ เสียไรมันละเมิด คำมันเรียกแล้วไปบ้านนี้แล้วได้กินบ่พี่น้อง <laughs> เออโง่ยลงนี้แล้ว เดี๋ยวเอาเติมมาซิมบัดนี้
ฮะ บวกสองบวก
อ่านมีแล้วเหรอ
โอ้โห
โอ้ย แซ่บแบบนี้ พอแล้วแล้วหัวหน้าพอแล้ว โอ้ยขี้คกมันออกมาแล้ว
ซิมเลย
เสื้อเรามะนาว
สวัสดี
เดี๋ยว
จาง
อืมจางซื้ออีก ความนัวได้ละ
ผงชูรสเสื้อ
โอ้มันพอแล้วผมสรุปมันไล่พอแล้วอีพ่อย พอแล้วพอแล้ว บ่ไหวเด้พวกมันบ่มีผมเลยเด้นี่ <laughs> อืม
เนาะหรือตอนนี้เราก็ใส่ผงชูรสเดือบัวแล้วเอา
อืม เนี่ยเรียบร้อยแล้วบัดนี้เรียบร้อยโอ้ เอ้า มันบ่ได้กินเลยพี่น้องเลยแบบนี้ อ่าตอนนี้แหละ พอแล้วละหัวหน้า
ซิมดู
จิมอีกเอา
โอ้ขนาด
รถเมืองมัน
เสียปันแม่ เสียขนาด
เอาอันนี้เอาตั้งซื้อเก้าอี้แล้วก็ตักเลย
โอ้
เดี๋ยวก็ย่ามันก็ย่ามันเอาเดี๋ยวมาล้างอยู่
ไป บาดนี้
ไป
โคกไว้ก่อน
เอาไปเอาไป
โคกไว้ก่อนวะ
เออวางไว้นี่นะ เบ็ดแต่แซ่บเด้อพี่น้องเด้อพี่น้อง แกมกระตะกระเตนเนาะมัดเท่านั้นพี่น้องเอ้ย
ขนม
เอาซิมรอแหวงไปสิเลย
มันบ่ได้ชิมเลย
บ่บ่ซิมได้ กู <laughs> มันบ่แม่นเลยนี่มันแม่นบ่นี่
บ่สิมันคือมีเมียแล้ว
บ่ได้ชิมเลย
มึงซบกับ
เออ
เมียกมือกับเมียกมันบ่แม่นบ่ได้ซิมได้บ่บ่า
อืมเลียพอ
เลียอีกว่าเนี่ย
บ่ชิมเลยวะ
บ่ได้ซิมเลยติ บ่ได้ซิมเอาซิมได้ไหนท่านอืมเสื้ออยู่ดอกว่าบ่ได้ซิม
โอ้ยมันก็มันมันก็มันโพ
มันจะเนี่ย ร้องกันเดี๋ยว
ดเด้
อืม
เมื่อคืนเราร้องเนาะ
ทอดตั๊กแตนก็ได้
อืม
ทอดตั๊กแตนก็มันก็สิมันปานนี้
เอาซิมมาก่อน สู้ตำมะแตงเข้าไปบ้านนี่ แซ่บบ่แซ่บอยู่นำตะกร้ำเด้อตำมะแตง โอ้ย
แซ่บมื้อทันเดียว
ไม่แต่จังเหลี่ย
บ่แซ่บมึงเดียว
โอ้ยบ่แซ่บอ่ะนี่
อืม บ่ปานใดว่ะ
อืม
แซ่บมันเป็นยัดมื้อแล้วก็ปั้นแหละเนาะยัดซื่อ
โอ้ย คักหลายพี่น้องเลยบัดนี้ เอ้า
ขนาดบ่แซ่บก็ยังเลียให้
ดีกว่าคนเป็นหน้าประกันที่
อืมอืม อืม
อืม
ไปสิเหรอบ่แซ่บอีกอันนี้ก็เลย
อืมบ่แซ่บอันนี้ก็บ่แซ่บอ่ะ
อืม
เอ้ยมันตำจังไดจังบ่ตำบ่แซ่บปานนี้
อืมบ่แซ่บก็สู้อีกซั่น
กูเมียได้หรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยเทื่อหน้านี่จะตำเด้อ
เออ
ตำบ่แซ่บปานนี้
แล้วบ่ได้กินดอกเข้ามาดีๆแล้วย่างเมียครับพันนี้ <laughs> กูได้เมียป้า
บ่แซ่บติสู้จะพากินเด้อติกูกูตีมึงอีกก่อนติยังบ่แท้ง
บ่แซ่บบ่แซ่บ ตำบ่แซ่บปานนี้ก็ยังตำเนาะ
อ่าซ้ำนี้ละคลิปนี้พี่น้อง
ทอดตั๊กแตนก็มันมันทอดตั๊กแตนก็ได้
อืม
ผู้ใดทอดจังมันปานนี้
เอาซ้ำนี้แหละพี่น้องเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเอาไว้พอกันคลิปหน้ามันบ่ไหวเด้อัน
ทอดมันก็มันโพดตั๊กแตนก็ได้
เออ สะเวียงมันกินอ่างแบบนี้มันก็บ่ไหวแล้วเนาะเอาคลิปนี้มาซ้ำนี้แหละครับสวัสดีครับ
จะบ่แซ่บ